ก่อนที่เราจะมีเทรนเนอร์เราควรมีสิ่งนี้อยู่กับตัวก่อนนะครับ อันนี้คือจะเป็นคลิปสำหรับบางคนนะครับที่อยากจะแบบเอ้ยมีคนดูแลในเรื่องของการปั้นหุ่น อยากจะให้เทรนเนอร์เขามีการชี้ทางสว่างให้เราหน่อย ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแล้วแต่คนนะ ถ้าบางคนอยากจะได้ผลลัพธ์ดีเร็วหรือแบบง่ายๆสบายๆเฮ้ยการมีเทรนเนอร์ก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมีเราต้องมีสิ่งนี้อยู่กับตัวก่อนนะครับ นั่นก็คือคุณสมบัติของนักเรียนหรือลูกเทรนที่ดีนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเล่าเรื่องของผมเป็นวิทยาทานให้นิดนึงแล้วกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือตอนที่ผมปั้นหุ่นเนี่ยผมยอมรับครับว่าตอนนั้นผมทำเอง ผมหาความรู้เอง ผมดำผุดดำว่ายเองงมโขงเองโยนเหรียญถามทางเองแล้วมันไม่ได้ผลเลยอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆผมไม่ได้ความรู้ที่ถูกต้อง มันก็เลยทำให้ผมปั้นหุ่นไม่ได้อยู่หลายปีมากนะครับจนผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมพอแล้วผมไม่อยากที่จะวนลูปกับความล้มเหลวแล้วผมเลยตัดสินใจที่จะเอาเงินเก็บของผมก้อนหนึ่งจ้างเทรนเนอร์มาสอนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วผมมั่นใจในเทรนเนอร์คนนี้ด้วยว่าเฮ้ยเขาเก่งเขามีผลลัพธ์เขามีผลงานแล้วเขาสามารถช่วยเราได้ และสิ่งหนึ่งที่เราให้กับเขาก็คือเราบอกเขาเลยว่าเนี่ยคือเป้าหมายในการปั้นหุ่นของเรา แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง บอกมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุมอาหารเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องใดก็ตาม ผมยินดีทำทุกอย่างขอแค่ให้บอกมา ผมไม่มีข้อแม้ข้อแต่ไม่มีงอแง ไม่มีผัดวันประกันพรุ่งไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว <laughs> เนี่ยครับคือคุณสมบัติคร่าวๆของนักเรียนหรือลูกเทรนที่ดี และผมเชื่อว่าผมมี และผมก็เอาสิ่งนี้แหละมาเป็นข้อพิสูจน์ผลลัพธ์ของผมว่าเฮ้ยตอนที่ผมอยู่กับโค้ชผมเรามีมีเวลาด้วยกันแค่ สาม เดือน แล้วผมก็สามารถปั้นหุ่นในฝันได้ในระยะเวลา สาม เดือนนั้นจริง ๆ เพราะถ้าถามว่าในความที่ผมเป็นนักเรียนผมให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เต็มร้อยผมให้ สามร้อย เลยครับเพราะตอนนั้นแบบโค้ชบอกให้ผมทำอะไรคุมอาหารแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้ผมยินดีทำไม่มีขาดตกบกพร่องออกกำลังกายนัดมาวันไหนมาไม่เคยผัดวันประกันพรุ่งเลยแม้แต่วันเดียว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการมีเทรนเนอร์มาดูแล เราต้องมีคุณสมบัตินี้อยู่กับตัวนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเรียนที่แบบอ่อนแอหมดพลังง่าย ผัดวันประกันพรุ่งเบื่อ เบื่อหน่ายง่ายอะไรเร็วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนี้คุณมีเทรนเนอร์มาคุณก็เสียตังค์ทิ้ง แล้วก็คุณก็จะโทษเทรนเนอร์ไม่ได้ด้วยนะเพราะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วแต่เราอะไม่เอากับเขาเองปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหมมีเทรนเนอร์เมื่อพร้อมอ่ะโอเคนะถ้าเกิดว่าเราพร้อมอุ้ยกายพร้อมใจพร้อมเรามั่นใจด้วยว่าเราทำได้แล้วเราพร้อมที่จะเป็นนักเรียนที่ดี พร้อมที่จะเรียนรู้อย่างเต็มที่และพร้อมที่จะทำทุกอย่างตามที่เขาแนะนำนั่นแหละคุณรอดูผลลัพธ์ได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะมีเทรนเนอร์นะคราวนี้แหละคุณจะสามารถปั้นหุ่นได้จริง ๆ แน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากเอาไว้ทิ้งท้ายนะครับว่าเทรนเนอร์ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีกำลังใจดี และเรารู้ทางที่ใช่ นั่นก็คือคุมอาหารให้ดีกินให้ครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง ถ้าเราตั้งใจเราก็สามารถทำเองได้เหมือนกัน ถ้ายังไงผมฝากคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ